สวัสดีครับนี่หงแดงเชียงใหม่ใช่ไหม
ครับผม
วันนี้พาใครมาใคร
อ๋อมากับหลานเพชรโฟกัส
เพชรโฟกัส
แอสสันปะตอง
วันนี้มาโฟกัสซ้อมเป็นยังไง
อ๋อฟิตเปียครับ
ฟิตเปรี้ย
ครับผม
โอเคฟิตเปรี้ยมีอะไรเป็นทีเด็ด
ฟิตเปีย น่าจะเป็นศอกอะเนาะ
เป็นศอกเป็นศอกหน้าศอกเป็นทีเด็ดนะ
ศอกที่เด็ด
อ้าวแล้วพี่คิดเป็นตองอ่ะ <laughs> นี่ต้องแน่นอนเอาพี่คิดเป็นตองวันนี้เป็นไงโฟกัส
แต่เต็มที่ครับ
เต็มที่เหรอ มีอะไรเป็นทีเด็ดบ้าง
แล้วแต่จังหวะโอกาสครับผม
แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่จังหวะโอ้ตอนนี้คนที่พลาดไม่ได้เลยนะทหารเอกชุมแพทัวร์
เน้น
ทหารเอกสวัสดีครับโอ้นี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่ชายโฟกัสใช่ไหม
พี่ชายครับ
พี่ชายโอเคพี่ชายเป็นไงโฟกัสซ้อมเป็นยังไง
โอ้ซ้อมดีครับซ้อมดีครับซ้อมดี
ซ้อมดี มั่นใจนะวันนี้
แชมป์อยู่ที่เดิมครับ
แชมป์อยู่ที่เดิม
ครับผม
แล้วเตรียมยังไงโฟกัส
ก็ เดี๋ยวไปดูกันบนเวทีครับ
ดูแล้วดูนี่ถือว่าเป็นล่อเป้าให้ลูกชายเลยใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
โอ้โหดู
พูดไม่ได้
ปีนี้ถามจริงสุขภาพดีมากๆปีนี้อายุเท่าไหร่ไม่ใช่ละลาบล้วงนะ
46ครับ
46โอ้โห
ครับผม
ดูที่คน46นึกว่าแมนนี่ปาเกียว <laughs> โอ้นึกว่าแมนนี่ปาเกียวเนี่ยโอ้โหสุขภาพจิตดีมากๆมีความสุขนะ
ครับผม มีความสุขครับผม
โอ้มีความสุขวันนี้ฐานเอกชุมแพทัวร์มั่นใจ
มั่นใจ
ฝากอะไรถึงแฟนมวยไทยเจ็ดสีหน่อย
<laughs> ก็ฝาก ติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมติดตาม จะทำให้ถึงที่สุดครับไปให้ถึงที่สุดนะครับครับผมทำให้ดีที่สุดครับผม
ทำให้ดีที่สุด นอกจากทหารเอกชุมแพทัวร์แล้วยังมีคิดไปตองฝากอะไรถึงแฟนมวยไทยเจ็ดสีหน่อย
ช่วยเชียร์โฟกัสเลยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
เต็มที่
อืม
หงแดงเชียงใหม่โอ้โหเป็นยังไง
อ๋อครับ ครับช่วยเชียร์ตอนบ่ายนะครับผมให้เป็นกำลังใจให้เพชรโฟกัสแอดสันปะตองด้วยครับผมขอบคุณครับผม
นี่คือใคร
หงแดง
หงแดงเชียงใหม่ครับ
โอ้โห วันนี้มาเจอกับหงแดงสุรินทร์โอ้โหขอบคุณหงแดงเชียงใหม่มาก
ครับผมขอบคุณครับครับผม
นี่คือทีมงานแอดสันป่าตองนะโอ้โหวันนี้พาโฟกัสมาโฟกัสแอดสันป่าตอง วันนี้พร้อม
พร้อมครับ